ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite กับผมไอเดียดารันพบครับ ห่างหายกันไปนานกว่า 2 เดือนเลยทีเดียว นับจากที่เราได้นำเสนอรายการตอนล่าสุดไป เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านที่ได้ติดตามชมรายการเรามาตลอดก็อาจจะมีสงสัยกันบ้างว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับช่องนี้หรือเปล่า ยังจะทำรายการอยู่ไหมทำไมหายไปนานเลย ดังนั้นผมก็จะขอใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์กับคุณผู้ชมเลยว่า สาเหตุที่ในช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปรายการตอนใหม่ถี่เหมือนปกติ ก็เป็นเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยทางช่องของเรากำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาปรับปรุงระบบหลังบ้าน เพื่อเตรียมรับการขยับขยายครั้งใหญ่ ซึ่งในเร็วๆนี้เราจะมีการเปลี่ยนชื่อช่องใหม่จาก BangkokOnSite เป็น THE CIRCLE โดยรายการ BangkokOnSite ที่ทุกคนคุ้นเคยกันก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม มีผมไอเดียดารันพบเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือเราจะมีรายการอื่นๆ ที่นำเสนอประเด็นที่น่าสนใจนอกเหนือไปจากด้านการพัฒนาเมือง เพิ่มเข้ามาอีกหลายรายการเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านเทคโนโลยี และข่าวสารต่างๆ มากมาย ยังไงก็เตรียมติดตามรับชมกันได้เลย ย้ำอีกครั้งว่าถ้าเห็นช่องนี้ที่ทุกคนติดตามกันอยู่เปลี่ยนชื่อไปเป็น THE CIRCLE ก็ไม่ต้องแปลกใจไป และก็ต้องขอฝากทุกคนช่วยติดตามเป็นกำลังใจ และให้การสนับสนุนเราต่อไปได้เช่นเดิมเลยนะครับ นอกเรื่องกันไปพักใหญ่ๆ แล้ว เอาเป็นว่าเรากลับมาที่ประเด็นหลักของเราในวันนี้กันเลยก็แล้วกัน ซึ่งก็เป็นจังหวะดีที่มีโอกาสพิเศษให้เราได้กลับมาอัปเดตกันด้วยเลย นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นมาเนี่ย ทางกรมทางหลวงเขาก็ได้มีการเปิดให้ทดลองใช้งาน โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ยกระดับสาย M82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อเกาะติดสถานการณ์ตามสไตล์ของ BangkokOnSite แน่นอนว่าผมก็จะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศจากด้านบนทางยกระดับเหนือถนนพระรามที่ 2 เส้นทางนี้กันแบบเต็มๆ ตลอดความยาว 8.3 กิโลเมตรกันเลย จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับโครงการมอเตอร์เวย์สายนี้ก็เป็นโครงการของกรมทางหลวงที่แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 2 เฟส หรือว่า 2 ระยะ คือเฟสแรกช่วงจากบางขุนเทียนถึงเอกชัย ที่เห็นในแผนที่เป็นเส้นสีเขียวเข้มความยาวประมาณ 10.5 กิโลเมตร ซึ่งก็คือช่วงที่ตอนนี้ได้ทดลองเปิดให้ใช้บริการฟรีกันแล้ว ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือเฟสที่ 2 ในแผนที่จะเป็นช่วงสีเขียวอ่อน จากเอกชัยถึงบ้านแพ้วระยะทางประมาณ 16.3 กิโลเมตร ที่ได้เข้าพื้นที่ก่อสร้างตามหลังนานราว 2 ปีทำให้ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ล่าสุดก็มีความเป็นรูปเป็นร่างไล่ตามช่วงแรกไปได้เยอะแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่ผมต้องบอกกับคุณผู้ชมไว้ก็คือ ที่จุดเริ่มต้นของโครงการบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ซึ่งเป็นจุดที่ทางยกระดับสายใหม่นี้จะเชื่อมต่อโดยตรงกับทางด่วน 2 สาย ก็คือทางด่วนสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตก กับทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ หรือทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์พระราม 2 ที่เปิดให้บริการอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ย หากเราเดินทางในเส้นทางฝั่งขาออกจากกรุงเทพมาจากทางดาวคะนอง เราจะยังไม่สามารถขึ้นใช้งานมอเตอร์เวย์ใหม่จากแยกบางขุนเทียนได้ เนื่องจากทางขึ้นลงบริเวณแยกนี้จะอยู่ในส่วนของโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่ถ้ามาจากทางด่วนกาญจนาภิเษกเราจะสามารถใช้ทางลาดเชื่อมต่อเลี้ยวซ้ายขึ้นมอเตอร์เวย์ใหม่ที่แยกบางขุนเทียนได้เลย เพราะจุดขึ้นลงตรงนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าช่วงที่ผมไฮไลท์สีแดงไว้ให้บนแผนที่ช่วงนี้เนี่ยก็จะเปิดให้ใช้เฉพาะกับรถที่เดินทางเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์เวย์ M82 กับทางด่วนกาญจนาภิเษกเท่านั้น ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกเลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ใช้ถนนพระรามที่ 2 ตรงออกจากดาวคะนองมา ก็จะต้องวิ่งข้างล่างไปยาวๆก่อนเลย แล้วถึงจะสามารถไปขึ้นมอเตอร์เวย์ยกระดับสายใหม่ได้ที่ด่านพันท้ายนรสิงห์ตรงจุดนี้เลยนั่นเอง ซึ่งก็จะใช้ได้เป็นแค่ช่วงสั้นๆ แค่ประมาณ 3 กิโลเมตร ก็จะต้องลงที่ด่านมหาชัย 1 แล้ว เช่นเดียวกับคนที่ใช้มอเตอร์เวย์ใหม่ในเส้นทางฝั่งขาเข้า โดยขึ้นมาจากด่านมหาชัย 1 ถ้าจะไปทางดาวคะนอง ก็จะต้องลงที่ด่านพันท้ายนรสิงห์เท่านั้น เพราะถ้าขับข้างบนยาวไปต่อ ก็จะถูกบังคับให้เลี้ยวไปขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกนั่นเองครับ และด้วยเหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศด้านบนทางยกระดับใหม่กันแบบชัดๆ เต็มระยะทางเกือบ 10 กิโลเมตร ในวันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมเดินทางมาตามทางด่วนกาญจนาภิเษกซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเส้นทางมุ่งหน้าแยกต่างระดับบางขุนเทียน และใกล้จะถึงจุดเชื่อมต่อเข้าสู่มอเตอร์เวย์สายใหม่กันแล้วนะครับ หลังลงสะพานกาญจนาภิเษกมาได้ประมาณ 12 กิโลเมตร ช่วงก่อนที่จะถึงแยกต่างระดับบางขุนเทียน เราก็จะเจอกับช่วงทางโค้งใหญ่ๆ ที่โค้งไปทางขวามือ ตรงจุดนี้ก็ให้คุณผู้ชมสังเกตป้ายบอกทางไปสมุทรสาครสมุทรสงครามของมอเตอร์เวย์สายใหม่ มีสัญลักษณ์หมายเลข 82 ของกรมทางหลวงชัดเจน ซึ่งพอเห็นป้ายแล้วก็ให้ชิดซ้าย แล้วใช้ทางออกด้านซ้ายมือไปได้เลย พอแยกออกจากทางด่วนกาญจนาภิเษกมาแล้ว ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางลาดหรือว่าแรมเชื่อมต่อ โดยตัวทางเชื่อมก็จะเป็นช่องทางขนาด 2 ช่องจราจร มีการทำพื้นเป็นสีกันลื่นสีแดงๆยาวๆตลอดทาง ซึ่งก็จะพาเราตรงมาเรื่อยๆ ขนานไปกับทางด่วนกาญจนาภิเษกทางด้านขวามือครับ พอขับตรงมาประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะเจอกับด่านเก็บค่าผ่านทางชื่อด่านบางขุนเทียน 2 ซึ่งเป็นด่านสำหรับออกจากทางด่วนกาญจนาภิเษกที่ตรงนี้เราก็จะต้องจ่ายค่าผ่านทางตามที่เราใช้บริการมาจริงๆ เพราะยังไม่ได้เข้าสู่มอเตอร์เวย์ M82 นะครับ พอผ่านด่านมาแล้วตรงจุดนี้ทางด้านขวามือในอนาคตจะมีการก่อสร้างทางแยกไปเชื่อมกับทางด่วนพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวน ในเส้นทางฝั่งขาเข้าไปทางดาวคะนองด้วย แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างรอการก่อสร้างครับ และทันทีที่เราเลี้ยวซ้ายออกจากทางด่วนกาญจนาภิเษกมา เราก็จะเข้ามาบรรจบกับทางยกระดับเส้นทางหลักเหนือถนนพระรามที่ 2 กันแล้ว แต่ตรงช่วงนี้จะยังเป็นพื้นที่ภายใต้ความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ในโครงการทางด่วนพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนอยู่ ซึ่งพอขับตรงไปเรื่อยๆ อีกประมาณ 1.7 กิโลเมตร ถึงจะเข้าสู่โครงการมอเตอร์เวย์ M82 ของกรมทางหลวง แต่ในมุมมองของผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจหรือรับรู้อะไรตรงนี้เท่าไหร่ เพราะทั้งสองโครงการของทั้งสองหน่วยงาน ก็จะเป็นทางยกระดับเชื่อมต่อกันเป็นผืนเดียวยาวๆเลย โดยรูปแบบก็จะเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจรอย่างที่เห็นอยู่นี้ ยาวไปตลอดทางเลยนั่นเองนะครับ พอผ่านแยกต่างระดับบางขุนเทียนมาได้นิดนึง ตรงจุดนี้ก็จะเป็นด่านบางขุนเทียน ซึ่งเป็นทางลงในฝั่งขาออก และเป็นทางขึ้นในฝั่งขาเข้า แต่ในขณะนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานทั้งสองฝั่ง ซึ่งที่ด่านบางขุนเทียนนี้เองก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโครงการทางด่วนของการทางพิเศษ กับมอเตอร์เวย์ M82 ของกรมทางหลวงนั่นเองครับ ในระหว่างการเปิดให้ทดลองใช้ฟรีโดยไม่เก็บค่าผ่านทางเนี่ย ทางกรมทางหลวงเขาก็ยังมีการจำกัดความเร็วต่ำกว่าปกติอยู่ โดยรถพ่วง รถบรรทุกหรือรถบัสโดยสารจะจำกัดความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรถยนต์ รถกระบะ รถตู้ จะจำกัดความเร็วที่ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น เนื่องจากยังก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่เมื่อเปิดเต็มระบบพร้อมเก็บค่าผ่านทาง ซึ่งตามแผนก็คาดว่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปี 2571 ก็จะขยายขีดจำกัดความเร็วไปที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงช่วงนี้ผมก็จะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศสวยๆบนทางยกระดับกันไปยาวๆสักพักหนึ่งเลยก็แล้วกันครับ และที่ข้างหน้าตรงจุดนี้ก็จะมีจุดขึ้นลงและด่านเก็บค่าผ่านทางอีกหนึ่งด่าน นั่นก็คือด่านพันท้ายนรสิงห์เป็นทางขึ้นในฝั่งขาออก และเป็นทางลงในฝั่งขาเข้า ซึ่งก็เปิดให้ใช้งานได้แล้วทั้งสองฝั่ง ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ที่เราดูในแผนที่กันไปเมื่อตอนต้นคลิป หากใครที่ขับออกจาก krungthepmahanakhon มาจากฝั่งดาวคะนอง แล้วต้องการขึ้นมาทดลองใช้มอเตอร์เวย์สายใหม่ ก็จะมาขึ้นได้ที่จุดนี้เลยนั่นเองนะครับ พอผ่านโค้งใหญ่ๆช่วงเลยด่านพันท้ายนรสิงห์มาตรงช่วงข้างหน้านี้จะเป็นช่วงที่ถนนด้านล่างผ่านสะพานข้ามทางรถไฟแต่ที่มอเตอร์เวย์ยกระดับด้านบนนี้จะยกขึ้นจากจุดอื่นแค่นิดเดียวไม่ได้ยกสูงเป็นเนินขึ้นไปตามสะพานข้างล่างเพราะงั้นเวลาขับรถผ่านบนทางยกระดับข้างบนก็แทบไม่ได้รู้สึกเลยว่าด้านล่างมีสะพานอยู่โดยจุดที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนซึ่งอยู่ในโครงการเฟส 2 ช่วงจากเอกชัยไปถึงบ้านแพ้วที่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยก็จะมีลักษณะไม่ต่างกันกับตรงนี้เลยครับ และเมื่อผ่านสะพานข้ามทางรถไฟมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นลงด่านมหาชัย 1 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางในช่วงที่ 1 ที่เปิดให้ทดลองใช้งานฟรีกันแล้วนะครับถึงตรงนี้เราก็จะต้องลงจากทางยกระดับไปสู่ถนนพระรามที่ 2 ด้านล่างกันแล้วโดยที่ปลายสุดของทางลาดลงจะมีทางแยกให้เราสามารถเลือกได้ว่าจะวิ่งเข้าช่องทางหลักด้านขวาหรือออกสู่ทางคู่ขนานด้านซ้ายครับ มองจากตรงนี้เราก็จะเห็นแนวทางยกระดับด้านบนของมอเตอร์เวย์ M82 ที่ยังคงยื่นยาวต่อออกไปซึ่งอยู่ในโครงการช่วงเอกชัยบ้านแพ้วที่ตอนนี้ก็กำลังเร่งก่อสร้างตามมาและก็คาดว่าจะเปิดให้ใช้งานได้ประมาณเดือนมิถุนายนปี 2569 นั่นเองนะครับ และที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบนมอเตอร์เวย์ยกระดับสาย M82 ช่วงบางขุนเทียนเอกชัยฝั่งขาออกที่เปิดให้ประชาชนทดลองใช้งานฟรีกันได้ในช่วงนี้ซึ่งในสัปดาห์หน้าผมจะพาทุกคนกลับมาชมในเส้นทางฝั่งขาเข้ากันด้วยระหว่างนี้ใครที่ยังงงสงสัยเรื่องจุดขึ้นลงตรงไหนยังไงหรือมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะมาแบ่งปันกันก็ร่วมสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ทางช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลยส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเราก็สามารถสแกน QR Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ